ชั้นห้าของ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะพี่ๆครับแต่ของจริงวันนี้ โอ้ท่านผู้ชมครับเห็นนักท่องเที่ยวเดินมาจากในห้างเยอะนะครับวันนี้ครับ เป็นห้างที่เปิดใหม่นะพี่ๆครับที่หลายๆคนก็ตั้งตารอคอยนะครับผมนี่ครับ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะพี่ๆครับก็คือ นะครับผม เปิดให้เปิดอ่าสำหรับสวนลอยฟ้านะพี่ๆ เปิดเมื่อวันที่ สามกันยานะท่านผู้ชมครับสำหรับสวนลอยฟ้านะ อ่าสำหรับร้านค้านะครับผมอยู่ข้างในห้างนะ ก็เปิดเมื่อวันที่อ่าวันที่สี่กันยายนนะพี่ๆวันนี้ก็มาอัปเดตนะฮะ ช้านะครับวันนี้ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ติดภารกิจเนาะ ติดงานด่วนนะครับผมก็เลยไม่ได้มาอัปเดตนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าได้มา อัปเดตแล้วนะครับผม ก็คือหลายคนนะครับตั้งตารอคอยแล้วครับผมก็มันเหมือนกับ อ่า อ่าวันแบงคอกนะพี่ๆนะครับ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยก็โอ้โหเป็นที่ นะฮะหลายคนตั้งตารอคอยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ศาลาแดงนะพี่ๆครับ แล้วนี้ก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศข้างในนะพี่ๆครับมาเม มาเมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแบบนี้นะครับ ก็หลายๆคนก็คงจะเห็นในหลายช่องที่ถ่ายลงนะ แต่ว่าผมก็มาช้านะครับ ตรงนี้นะพี่ พี่ครับ ก็โครงการอยู่ระหว่าง อยู่ในระหว่างแก้ไขข้อบกพร่อง ของงานก่อสร้างนะพี่โปรดแล้วว่าระมัดระวังนะครับผม โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับพี่ตรงนี้ครับก็คือยัง แก้ไขนะครับผม แต่ก็เปิดใช้แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมก็เห็นนักท่องเที่ยวนะครับผมเห็นนักท่องเที่ยวเดินมาจากในห้างดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะพี่ๆครับเยอะมากนะครับวันนี้ครับ ดูครับ ไปไปรับชมกับข้างในกับบะเม็ดว่าสะสมกับ อ่า หลายๆคนตั้งตารอคอยไหมนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ข้างในครับ เห็นนักท่องเที่ยวเดินออกมาข้างนอกออกมาแต่ข้างในเยอะมากนะครับ ก็บะเม็ดก็ไม่รู้นะวันนี้พูดผิดพูดถูกนะครับกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับผม ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแบบนี้นะครับสำหรับ ใครที่รับชมแล้วนะครับผม ที่วันที่เปิด นะครับใช้งานเปิดให้นักท่องเที่ยว ก็ครับผมอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับก็ ถ้าใครเห็นแล้วรับชมแล้วก็กราบขออภัยนะครับ โอ้โหนะครับ ชาวต่างชาตินะครับมายืนชมตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไร อ๋อท่านผู้ชมครับ อันนี้ รถแมคโครนะครับผม สร้างใต้ดินนะพี่ๆนะครับ จกดินนะจ้วงอาดินขึ้นมาจากข้างข้างล่างนะ โอ้หลายชั้นมากครับ อ่ะจ้วงขึ้นมาแล้วครับ อ๋อคือลงไปตักอดินนะครับผมขึ้นมา ฝั่งนี้ก็จะเห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส มุ่งหน้าไปสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ วันนี้ก็จะไปอัปเดตข้างในนะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมครับเนาะ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็น อ่าตุ๊กตานะพี่ๆครับ ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับ ตุ๊กตานะครับผมโด่งดังมากนะครับครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับพกพาป๊อปมาร์ทนะครับ บริเวณพื้นที่ศูนย์การค้านะครับบริเวณสกายวอล์กไม่อนุญาตให้ทำการ resell ขายต่อสินค้าใดๆในพื้นที่ของศูนย์การค้านะครับ ควร
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมมาประกาศไม่ให้ อ่า ผู้ค้าผู้ขายนะครับ หาบเล่แผงขายหรืออะไรนี่แหละครับไม่ให้มา ขายของนะพี่ๆครับนะครับ หรือวางสิ่งของนะพี่ๆครับนะครับ ไม่ให้มาวางเลยนะครับ ไปมาเมียก็จะไปอัปเดตข้างในนะครับผม อยู่ในห้างต่อนะครับฝั่งนี้เป็น อ่า เป็นร้านป๊อปนะพี่ๆครับเป็นร้านป๊อปนะเปิดใหม่นะครับผมป๊อปป๊อปมาร์ทนะครับพี่ๆ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้บันไดนะครับบันไดเลื่อนนะครับ ดูครับดีไซน์การออกแบบ ไปครับพี่ๆเดินต่อครับ ทุกนี่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับทุกชอกทุกมุมนะพี่ๆครับ เท่าที่บะเม็ดจะเก็บได้นะครับเพราะว่าบะเม็ดก็มาครั้งแรกนะพี่ๆครับก็คืออาจจะเก็บไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับผม โอ้โหฝั่งนี้ครับพี่ๆครับ โอ้บันไดเลื่อนพี่ๆ บันไดเลื่อนพี่ๆครับดูครับ ดูครับ เหมือนกับประเทศอะไรนะท่านผู้ชมครับดูครับการออกแบบนี่ดีไซน์นะครับสุดยอดนะครับพี่ๆ ดีไซน์การออกแบบพี่ๆ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ฝรั่งเห็นต้องบอกว่าเลยฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม้ก็ได้แหละนะครับดูครับ การออกแบบดีไซน์เนาะสุดยอดครับสวยจริงๆนะครับ จะเห็นนักท่องเที่ยวเห็นไหมท่านผู้ชมครับ เยอะมากนะครับ อ่ะยังไงวันนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ๆ ไปวันนี้ก็จะขึ้นข้างบนนะพี่ๆครับ ก็จะมีหลายอะไรฮะ ฝั่งโน้นก็ฝั่งทางเข้าก็จะมีบันไดเลื่อนนะพี่ๆครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ แล้ววันนี้ก็จะถ่ายลงมาข้างล่างนะพี่ๆ นี่แหละครับประเทศไทยนะครับทำอะไรสุดอลังการนะครับ ไปขึ้นไปข้างบนนะ
การดำเนินการกลับบ้านทันทีนะครับ
นี่ครับต้องยอมรับประเทศไทยนะครับสร้างได้สุดยอดจริงๆครับ โน บันไดเลื่อนนะครับพี่ๆครับสุด ยอดนะครับ นี่ครับ ชั้นห้าของ ห้างดุสิตเซ็นทรัลปาร์คนะพี่ๆครับ เปิดใหม่ก็ทำมาห้างแทบแตกเลยพี่ๆครับดูครับ โอ้โห หลั่งไหลกันมานี่ฝรั่งนะครับพี่ๆครับมารีวิวนะครับ สุดยอดนะพี่ๆครับวันนี้นะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะจริงนี่แหละเขาเรียกว่านะครับประเทศไทยนะครับ ห้างแตกของจริงนะพี่ๆดูครับ ชั้นห้าของ ดุสิตเซ็นทรัลปาร์คนะพี่ๆครับแตกของจริงวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าวัยรุ่นหรือ ผู้สูงอายุนะครับผมก็อยากมาเห็นนะครับพี่ๆคนทั่วโลกก็อยากมาเห็นนะห้างเปิดใหม่ของประเทศไทยนะพี่ๆครับ วันนี้เยอะจริงๆครับ เต็มทุกที่แล้วพี่ๆ ดูครับ ขึ้นมาถึงก็ เดินซื้อช็อปกันยกใหญ่เลยพี่ครับ
Shopping mall at this moment.
เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะครับผม ชั้นที่ ชมวิวนะครับผม ชมวิวของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คหรือว่าเป็นสวนลอยฟ้านะพี่ๆที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมมีเนื้อที่เจ็ด เจ็ดไร่นะพี่ๆครับ